ครับ ตรงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ไปทางบางใหญ่นะฮะตรงกลางนี่จะเป็นตรงช่วง <coughs> ที่เขายกข้ามถนนตรงกลาง ตรงนั้นจะเป็นผู้แรงงานขึ้นมา เห็นไหมตรงเนี้ยเห็นมีมอเตอร์ไซค์วิ่งก็น่าจะไปทางวัดลาน ตรงกลางนะฮะตรงนี้จะเป็นทางแม่น้ำเจ้าพระยา มีรถคนงานเข้ามา รถคนงานก็เลี้ยวเข้าตรงนี้รถคนงานนะครับแล้วกลับมาฝั่งทางนี้ มีใครทำตังร่วง1 บาทเนี่ย ได้ตัง1 บาทเก็บไว้ก่อน นะครับ แล้วตรงนี้ ที่ไปจาก ห้วยภูเหมือนกันเนี่ยมีรถวิ่งเข้าไปสวนนะ ถนนสวยนะครับ ก็เป็นยกช่วงที่ยกข้ามวันนี้ก็ไปทางนู้นได้ออกไปนู้นแหละ ตลาดน้ำลำพญาไปได้หลายทางนะก็ตรงกลางแม่น้ำ ไม่มานะฮะ เดี๋ยวผู้แรงงานก็จะไปลงตรงนู้นผู้แรงงานไปลงตรงนู้น <coughs> แล้วขึ้นไปก่อน คนงานเข้ามา ตรงข้างหน้าเราเห็นไหมฮะบรรยากาศสวยดี ปั่นไปข้างหน้าก่อน รู้สึกว่าการก่อสร้างเขานี่ มาตรฐานพอต้องควรนะใหญ่โตดูร่องเขาทำทีนะแข็งแรงตรงนั้นเดี๋ยวเขาก็เทอัด นกเช้าๆบินกันนั่นบรรยากาศ นี่7 โมงกว่าแล้วนะ7 โมงน่าจะ7 โมงกว่าไปแล้ว บรรยากาศเนี่ยโอเคแล้วมันเป็นฤดูฝน ก็ปั่นแบบสบายสบาย นะครับ ที่ได้ยินเสียงนั่นคือเขาพ่นยา ที่นาข้าวใช้เครื่องพ่นนะ อันนี้เป็นถังไซโลเติมน้ำเติมอะไรเขาก่อสร้าง อันนี้ก็ยังเป็นสวนมะพร้าวอยู่ ก็โดนเวนคืนคงได้กันเยอะนะสวนตรงนี้สวนมะพร้าว ดูสวยงาม คนมีที่มีทาง แถวเนี้ยที่แพงเลยล่ะ ไม่ใช่น้อย นะครับ หนึ่งก็ไม่ใช่น้อยเลยแหละ ที่หนึ่ง ก็ที่ปั่นขึ้นมาเมื่อกี้ คนงานเข้าไปนู่นละ เสียงดังไหมฮะอืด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 เลยแหละ แต่ถ้าเราไปนู่นก็ไปลงนู่นก็ได้แล้วก็ออกของนู่นไป ถ้าไปนะถ้าไปทางนู่นได้ มันจะน่าจะมีทางลงอยู่ทางนู้น ปั่นไปได้แต่วันนี้ไม่ไปเนี่ยเกียดไปแล้ว วันนั้นมากับดร.เบิร์ตก็มาตรงนี้แหละ เก็บภาพบรรยากาศกัน เดี๋ยวเขาก็คงเทอัดเทปิดนะ ครับเป็นไงช่วงนี้ก็ลาลงได้แค่นี้เป็นช่วงที่ลงอันนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปข้างหน้าโน่นเขาก็ยังไม่ทำก็ต้องรอเห็นเขาบอกว่าต้องรอให้ทรายมันเซ็ตตัว รอให้ทรายมันเซ็ตตัว นะเราไปได้ไหมได้ นี่ เขาบอกเขารอให้ทรายมันเซ็ตตัว นะครับ เห็นไหมนี่ขึ้นมาแล้ว ก็หมดตรงแค่นี้ ไปทางโน้นก็คือเขาบอกว่ารอให้ทรายมันเซ็ตตัวเขายัง ไม่ทำอะไรเดี๋ยวเราก็ปั่นไปก็ได้ไปดู ฝั่งทางโน้น ปั่นไปได้อยู่รถเรามันสกูตเผามันไปได้หมดอ่ะ เนี่ยฮะ กำลังก่อสร้างก็รอให้ทรายเซ็ตตัว โอ้ดิน ดีดปัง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 เลยแหละ รอให้ทรายมันเซ็ตตัว อันนี้น่าจะเป็น เสาไฟอะไรสักอย่างหรือเปล่าใหญ่หรือตรงคู่นี้ ก็จะเป็นทางขึ้นสะพานไม่แน่ใจเนาะ น่าจะเป็นทางขึ้นสะพาน เฮ้ย นี่หมาหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย มีสองตัวมันมาจากไหน <laughs> เห็นไหมเนี่ยเขาพ่นยากันเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันวิ่งมา <laughs> เนี่ยมันวิ่งมา <laughs> เป็นไร่นาสวนผสมนะครับพ่นยา บรรยากาศก็ดูสวยงามดี เดี๋ยวเราไปลงตรงเลยก็ได้ น่าจะไปไกลอยู่พอสมควรนะ ตรงโน้นที่คนงาน สภาพ ก็ตามที่เห็น ช่วงนี้เขายังไม่ได้ทำอะไร เขารออยู่ โอ้เหม็นเหมือนกันนะพ่นยา กลิ่นมายันนี่เลย